อะไรวะเนี่ย
ที่หนึ่งบอกเลย
ก็เดี๋ยวเรา อุ้มนะไม่งั้นก็
ได้
ไปทางหลังสอนอเนี่ย
มาทางหลังสอนอ
สีแดงคัน เอ้า
ใครไม่ได้มียศตำรวจช่างไปปล้นที
ไอ้กูอัดอยู่กูก็ต้องอยู่ข้างนอกดิ กูอยู่ข้างในกูก็ตาบอดไป10 นาที
ไปดิไปปล้นคนหนึ่งไป
รอบนี้จะมาไม้ไหน อย่าเข้ามาใกล้ครับคุณตำรวจอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้
ถอยไปเลยบอกถอยไปเลย
ถอยไปนะครับถอยไปถอยไป ผมมีตัวประกันนะ มึงอะไปหาเขา อย่าเข้ามาครับคุณตำรวจทำไร
แล้วซีโร่ไปไหนอะซีโร่โดนเหรอ
ซีโร่โดนยิงตาย
โดนยางโดนยาง
เราตำรวจมาเหยียบ
ชนรถผมเนี่ย
ช็อตด้วยมันช็อตด้วย ชน
ทำไมชน
ไม่ตำรวจไล่แล้ว
สวัสดีครับผม Equinox Gaming คนขวามือของผมคือ Moment Game คนซ้ายมือของผมคือ Mskalas
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แผนการในคลิปนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลย มีไหนล่ะฟิวอ่ะโอ้โห แผนเรามีว่าไง
ก็เดี๋ยวเราอ่ะเอารถจอดข้างใน
เร็วๆอยู่ไหนเนี่ย
แล้วก็เราเอารถคันใหญ่อ่ะหลอกข้างนอกว่าเราจะเอารถคันนั้นหนีแต่เราจะวิ่งเข้าไปแล้วก็เอารถคันนี้ มากัน
โอเคโอเคได้
เดี๋ยวต้องดูก่อนนะรถแม่งเข้าธนาคารได้หรือเปล่านะต้องลองดูก่อนนะ
ใช่ มันชนกูได้อยู่นะ
แผนเราเป็นแบบนี้ใช่ไหม
เพราะผมเคยจะเอามอเตอร์ไซค์เข้าแล้วมันเอาเข้าไม่ได้ไง
อ๋ออันนี้มันคันเล็กกว่าอาจจะได้หรือเปล่านะ
ประตูหลังอ่ะประตูหลังอ่ะมันก็ยังเอาเข้าไม่ได้นะ
แต่มันต้องมีคนลงไปเปิดประตูไง
ไม่รู้อ่ะต้องลองดูว่าเดี๋ยวก็รู้
จัดไปแล้วมึงทำอะไรเนี่ยคันแดงเนี่ยมึงไหวไหม
อยู่นิ่งๆอ่ะอยู่นิ่ง
เฮ้ย
คันใหญ่
ๆไม่งั้นก็
คือเราไปเจอกันที่นู่นเลยแล้วกัน
ได้
ตามนั้น
ไปทางหลังสอนอเนี่ย
โอ้โหเฮีย
กูมาทางหลัง
ขับดีๆนะเว้ยอย่าขับแบบจกแจกนะอย่าให้คนเห็นนะ
ปิดไฟไม่ได้ด้วย
โอ้ย
แล้วใครเป็นคนคุยกับตำรวจอ่ะ
ก็เดี๋ยวก็ ใช่ต้องให้คนเปิดประตูไง
ไม่ต้องบอกโบนะไม่ต้องบอกโบนะ
โอเค
ไม่มีอะไร
เปิดประตูคนนึงเปิดประตูที ใครเนี่ย
แล้วใครแต่งตัวเป็นเอเลี่ยนหน้า
ให้หนูไปเจอที่ไหน
ธนาคารเลยมาธนาคารเลย
แล้วให้หนูขับรถหนูไปเจอที่ธนาคาร
เข้ายังไงเนี่ย
ป่าดึงหนูไปดีกว่าแป๊บนึงเดี๋ยวหนูเก็บรถก่อน
ไม่ได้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 
แล้วให้หนูขับรถหนูไปเจอที่ธนาคารเนี่ยนะ
เฮียใครมาวะเนี่ย
เด็กซีโร่ไง
เห็นป่ะมันเข้าไม่ได้
มันเข้าไม่ได้
ใช่เหรอแล้วเราจะทำยังไง
เอารถอะเอารถจอดบังเอาไว้ข้างหน้าคันหนึ่ง
อ๋อ ต่ำๆได้ไหม
ธนาคารอะที่เป็นรูปเงินน่ะ
ไปเติมน้ำมันกันมาหรือยังอ่ะ
คันใครคันมันนะ
งานกับช่างไม่พร้อมอ่ะ
อะไรนะ
เอาอย่าง
พร้อมสิทำไมไม่พร้อมถืออาวุธด้วยถือไม้เบสด้วย
หมอตำรวจช่างไม่สามารถปล้นได้อ้าวเฮ้ยกูลืมออกจากเวร
เอา
ใครไม่เป็นใครไม่ได้มียศตำรวจช่างไปปล้นที
ไอเติ้ลอ่ะ
เออปล้นในต้น
ไอ้กูอัดอยู่กูก็ต้องอยู่ข้างนอกดิ กูอยู่ข้างในกูก็ตาบอดไป10 นาที
ไปดิไปปล้นคนหนึ่งไป
ใครปล้น
นะรถไหนเนี่ย
เอ้าแล้วใครย้ายรถกูนี่
เอาไว้ไหนก็ได้
ไม่เดี๋ยวกูลืมที่อีกอะ
ของกูคันแดงนี่นะ
ไหน มั่วและมั่วคันแล้วเราอ่ะ
ผมคันนี้คันแดงตรงกลางเนี่ย
ของเรานั่นแหละของน้าเราแยกน้าไป
น้าก็เอาคันนั้นไป ผมเอาคันกว่า
นั่นแหละ
เอาแล้ว
น้ำมันมัน
แล้วใครปล้นอ่ะ
เติมน้ำมันก่อน
เอ็มไปปล้นเออเอ็ม
เฮ้ยอย่าเติมน้ำมันจะใช้ได้ป่าวะ
ได้
เจ๊เป็นหน่วยงานเหรอ
นี่มีคนปล้นอย่างเนี้ย
ไม่มีอ่ะ
อ้าวแล้วใครจะปล้น
ซีโร่บอกเด็กไปปล้นให้หน่อย
เอาบอกเลยปล้นเลย
แล้วมันต้องขึ้นรถด้วย
ไอ้นั่นก็เป็นช่างอยู่ไม่ใช่เหรอ
ออกแล้วมันออกแล้วเร็ว
บอกให้มันไปปล้นดิ ไปยืนเฉยๆที่ปล้นอ่ะ มันทำเป็นสไปเดอร์แมนอยู่ได้แล้วนะ
ในนี้ไอตัวดำๆคืออะไรอ่ะ อ๋อมีช่างสองอันเหรอ
ใช่ใช่ เร็วเร็วซีโร่พาไปปล้นดิแม่
มาแล้วมาแล้ว นะรถผมเบิกมาให้เนี่ย
เบิกแล้วคันไหนไม่รู้
ตอนนี้เรามีกี่คนเนี่ย ใช่ตรงนี้ไม่เห็น
ไอ้สไปเดอร์แมนไปอยู่หลังรถไป
ไหวไหมนะ
หมดแล้ว
สไปเดอร์แมน
ปล้นยัง
หมดแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮีย
เนี่ยขึ้น
ขึ้นมาบนรถข้างบนเนี่ยข้างบนนี่เลย ข้างบนนี่เลยพ่อหนุ่ม
มานี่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 หลังมานี่
พ่อหนุ่มมึน
เนี่ยมานี่มาตามน้ามาเนี่ย
อย่าเพิ่งขับรถกันนะ
ถอดผ้าออกถอดผ้าออก
รถผมคันไหนวะเนี่ย
ผมสีแดง
ถอดหน้ากากถอดหน้ากากพ่อหนุ่ม
ถอดหน้ากากออกคุกเข่าลง
คุกเข่าลง
คุกเข่า
แก๊งเดิมเพิ่มเติมคือ เมียบังมาด้วย
อย่ามานะครับคุณตำรวจอย่ามานะครับ
รอบนี้จะมาไม้ไหน
มาไม้ไหนอีกแล้ว
อย่าเข้ามาใกล้ครับคุณตำรวจอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้
อย่าครับอย่าครับถอยไปถอยไปครับ
ถอยไปถอย
ไปครับคุณตำรวจถอยไปครับ ทางเราไม่อนุญาตให้เข้าใกล้นะครับคุณตำรวจมีตัวประกันอยู่แล้ว
ตัวประกันนะ
ใกล้เขาเลย
มึงอะไปหาเขา
ไปครับ
อย่าเข้ามาครับคุณตำรวจทำไรฮัลโหล
อย่าเข้ามา
คุณตำรวจเข้ามาชิดหน้าทำไมครับ
มีครับ
มีครับตัวประกันอยู่หลังรถนะครับตัวประกันหลังรถบัสนะครับออกไปครับออกไป
มีครับ
ออกไปครับออกไป
ครับหนีไปครับ
มาข้างหน้านะครับมาข้างหน้านะครับ
อย่านะครับ
ต้องให้ผมเห็นตัวประกัน
ไม่ได้ครับ
นี่ไงครับ
หลังรถเนี่ยครับตัวประกันอยู่หลังรถ
ตำรวจนู่นครับข้างบนครับข้างบนครับ
ตัวประกัน
ไปครับคุณตำรวจไปครับไปครับอย่าเนียนครับ อย่าครับอย่าครับเดินกลับไปที่รถแล้วครับคุณตำรวจ
ผบ
เออ
ว่าไงครับว่า
นี่นะรถมี4 คันเองนะ
เฮ้ยโดนกูไล่ไป
ได้ยิน
มันซ้อนได้อยู่มั้ง
ได้เหรอ
เอาตัวประกันเป็นไรอ่ะ ตัวประกันเป็นไรเฮ้ย เติ้ลทำอะไรตัวประกัน
เดี๋ยวโบมากันเดี๋ยวโบมากันนะ
ในดิสเรามันเบา
ท็อปแม่งยืนอยู่ตรงถนนเลยคิดดูดิ
กูกาเขตไว้ก่อนกาเขตไว้ก่อนเลยทัน
กันไว้กันไว้
เดี๋ยวแม่งเข้ามาดู
ไม่นะกันตายนะ
ผมมีตัวประกันนะครับอย่าถือปืนครับอย่าถือปืนลดปืนลงครับบอกตำรวจทุกคนลดปืนลงครับ
ครับผมครับผม
บอกคนนี้ลดปืนลงด้วย ไม่ได้นะไม่ได้นะเนี่ยคนนี้เลย
เนี่ยเขาลดแล้วเขาลดแล้ว
ก็อย่างนั้น
ยืนเรียงแถวยืน
อย่า
อยู่คนเนี่ย
เห็นเส้นเหลืองใช่ไหมครับไม่ได้ครับผมบอกแผนการผมไม่ได้ครับ
อ้าว
อย่าเกินเส้นเหลืองนะครับถ้าเกินเส้นเหลืองนี่ตัวประกันตายนะครับ
ตายคนหนึ่งนั่นน่ะ
เฮ้ยเรียกคนนั้นมาด้วยนะคนนั้นอ่ะที่มันไหน
เฮ้ยอย่าให้เขาเนียนนะครับ
ไม่รู้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยิงไม่แม่นขนาดนั้นหรอก
ใช่เหยียบสไปแท็บสไปเกิลได้ป่ะจ๊ะ
เราออกมาเราจะไปฝั่งไหนกัน
เลี้ยว
ขวาดิ
เลี้ยวซ้ายอ่ะ
เลี้ยวไปไหนเลี้ยวไปไหน
เดี๋ยวก่อนออกเดี๋ยวผมจะโปรยผู้ควันให้มันเยอะๆนะมันจะได้ไม่เห็นนะ
โอเค
แล้วเราจะไปทางเดียวกันไหมอ่ะ
ผมไปใครเนี่ย
เราออกฝั่งซ้ายเราเรียบ
เอาแล้วเราจะไปทางเดียวกันไหมอ่ะ
เรียบฟุตบาท
ได้แล้วใช่ป่ะ
ไปทางเดียวกัน
ได้แล้วนะพร้อมยัง
โบมาโบเจอรถโบขึ้นเลยนะ
เอายัง
เฮ้ยมีคนจะใช้กล้องส่องทางไกลว่ะ
อ๋อไอ้จุใช้
คันไหนคัน
โบขึ้นรถเลยคันแดงขึ้นเลยโบ เนี่ยคันป่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
พร้อมยัง
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ไม่อุ้ม
ขึ้นไม่ได้เหรอ ไอโบลงมาโบลงมาไม่ชนะ
พึ่งนะ พร้อมยัง
คนขับ
พร้อมยัง
หนูขับได้ปะล่ะหนูขับเธอขับไม่ยากหรอก
ตำรวจยังไม่เห็นตำรวจยังไม่เห็น
ไม่เห็นเลยมันขึ้นมาแล้ว
ไปเลยละกัน
ไปไปเลยไปเลย
เติ้ลไปเลยเติ้ลตามอยู่เติ้ลเติ้ลมันยิงแล้วเติ้ล
ตีโร่ขึ้นรถตีโร่ขึ้นรถขึ้นไปเลย
ไปแล้ว
เรียบมาเรียบมาเรียบมา
ไปแล้วไปแล้ว
เรียบไปไหนเรียบไปไหน
ใครอ่ะเอาเงินอยู่ที่พี่โบ
ที่ใครอ่ะ
เติ้ลเติ้ลกลับไปกลับไปป่วนกลับไปป่วนกลับไปป่วน
ไปปวดนี่กลับไปปวดนี่ยิงเราไม่โดนหรอก
ไอ้ซีโร่ไม่รอดดีว่ะ
ใช่เหรอ
รอดไหม มันขึ้นไม่ได้วะต้องซ้อนได้
กูเอาเบรกเลยตรงนี้ ไปเลยไปเลยไปล่อไปล่อมันขับมามันขับมา
มาแล้ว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 
คันใครไม่มีไฟอ่ะ
คันกูนี่แหละ
มันแอบมาเติ้ลเห็นไหม
มันไม่เห็นเว้ยมันไม่เห็นรถเราเว้ย
ใช่เหรอ
รถเราไม่เห็นรถไม่เห็นรถเรา เห็นปะ
เห็นไหม
ไม่เห็นนะเนี่ย
ใช่เหรอวะไม่เห็นได้ไง
ไม่เห็นได้ไงวะ เฮ้ยเติ้ลขับไปตรงนู้นเลยกูจะขับไปหาตำรวจ
ขับไป
เห็นไหมน่ะ มันเห็นแล้วมัน
เฮ้ยเห็นเห็นเห็นไอ้จ่าเห็นไอ้พีมเห็นไอ้พีมเห็น
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้ยังมาชนรถกู
ชนไอ้พีมมาชนไอ้พีมเลยใครเห็นชนเลย
ชนไอ้พีมแล้วกูชนไอ้พีมกูชนไอ้พีมแป๊บกูชนไอ้พีมแป๊บ
อย่าลืมรัดเข็มขัดนะ
ชนรถผมใครไม่รู้เลยชนรถผมเนี่ย
ช็อตด้วยมันช็อตด้วย เอาชนชนชน
เอ้ยกูชนไอ้พีมแล้วเอ้ยไปเถอะไปเถอะเราหนีเถอะเราหนีก่อน
ตำรวจไล่แล้วตำรวจ
อุ้ยอุ้ยเอ้ย
ไอ้โดนเหยียบอ่ะ
ตำรวจมันเหยียบเองตำรวจมันเหยียบเอง
เราเหยียบไม่เป็นไรเราเหยียบไม่เป็นไร
หลอกตำรวจมาเหยียบอันเนี้ย
เราเหยียบไม่เป็นไร
หลอกตำรวจมาเหยียบ
ไอ้ซีโร่ไปไหนอะซีโร่โดนเหรอ
โดนยิงตาย ซีโร่โดนยิงตาย
เฮ้ยเฮ้ยเราดันอันนี้ได้เราดันอันนี้ได้
โดนยางโดนยาง
หลอกตำรวจมาเหยียบหลอกตำรวจ
เอาเหยียบเหยียบ
เฮ้ยเราดันที่กั้นไปได้เราดันที่กั้นไปได้เราดันหนามได้ เราดันหนามได้ เอาหนามไปหน้ารถมันเร็ว
เรา
ดันหนามมันได้
เราดันได้
เออเราดันได้เราดันได้ อุ้ยมันยิงมันยิงอุ้ย
รถใครชน
มา
มันไม่รถเราหรอไงวะ
เห็นเห็นเห็น
ยิงใหญ่เลยเนี่ยนะ
ยิงใหญ่
ยิงอยู่ เฮ้ยหนีได้ยังเราอะ
ไอ้อย่างเงี้ยมันจับ
ไม่ได้มันเราไม่ได้เนี่ย
ผมกดจีไม่ได้
ลงมาไล่ยิงแล้วพ่อหนุ่ม
ลงมาไล่ยิงแล้ว damage ไว้
ตัวใคร
damage ไม่ทำผลด้วยเว้ย
อุ้ยกูโดนแล้ว
นั่นไง
เอาทำไรอ่ะเอา
ตกรถอ่ะ
ไม่รู้
ไม่โดนจับคารถไง
โดนจับคารถเลย
เรียบร้อยตัวใครตัวมันไปก่อนแล้วชาชาโป
ตัวใครตัวมันเลย
ไปแล้ว
วงแตกวงแตก
แล้วชาโป
เรียบร้อย
โดนได้ไงวะ ไปแล้วตัวใครตัวมันแล้วกันละกัน
เมื่อกี้มีตำรวจขับรถจิ๋วด้วยทำไมมันมีอ่ะใครทิ้งไว้อ่ะ
กลับบ้านเลยนะ
มันมีคันนึงที่อยู่ใต้ท้องรถอ่ะ
ก่อน
คันสีแดงใช่ไหม
เออ
โดนจับ
อยู่ใต้ท้องรถ
ก็รถ เขาโดนจับ
มันขับผ่านไม่ได้นะ
อุ้ย
เป็นไง
เรียบร้อย
บอกแล้วอย่าเดินผ่านอย่าขับผ่าน
โดนไปกี่คนเนี่ยตอนเนี้ย
2
ผมยังไม่โดน
3 0
เออ
คือเราเอารถมา
ทำไมโดนอ่ะ
เงินแดงที่ใครเฮีย
ทำไมมันจับได้อ่ะ
อยู่ที่โบ แล้วโบอยู่ไหนอะโบอยู่ไหน
อยู่บ้าน
โอ้ไวนะเราเนี่ย
โดนจับ ก็จับได้อยู่นะ
มันจับยังไงอะ
จับได้
คือถ้าวิ่ง นะมันกดรอแล้วมันกดคีย์ลัดอ่ะ
อ๋อมันกดจับบนรถเลยเหรอ
ใช่ใช่ แล้วก็ตกรถเลย
มันกดจับได้
ไปกลับร้านกลับบ้านก่อน
แต่มันยิงเราไม่เป็นไร
แขนนี่หว่า
ใจเย็นคุณตำรวจใจเย็นคุณตำรวจใจเย็น
สรุปโดน
ทำอะไรวะ
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
สามคนใช่ไหมเฮีย
หมอเข้าเวรอยู่ว่า
โดนสาม
เข้าเวรอยู่ครับ
ชุบผู้ต้องหาหน่อยครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
นานหลอนแล้ว
เอ้ยโอ้โหโคตรเนียนเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
ผู้ต้องหาอยู่ไหนครับ
เราขับผ่านหน้าโรงพยาบาลดีกว่าเท่ๆให้ตำรวจให้คนเขามองกัน
ไอ้เต้มึงดูตัวประกันเราดิ
วางเลยครับวางเลยวางเลย
ดูเฮีย
ตัวประกันเรามึงดูดิ
ขอบ้าวางเลยฮะ
โคตรเหมือน
ป่าเราไปหน้าโรงพยาบาล
โอเค
เหมือนแบบเสียใจอยู่อ่ะ
หน้าโรงพยาบาลแล้ว
อ๋อโอเคตำรวจเก็บรถไปหมดแล้ว
แล้วคนนี้เขาเป็นไรครับเนี่ย
เขาเป็นตัวประกัน
เป็นตัวประกันอ่ะ
อ๋อ
เขาน่าจะเสียใจ
พะวง
ภาวะพะวงเลย
หลบออกจากพื้นที่หน่อยนะคะใครไม่เกี่ยว
เขาอยู่ไหนกันหมดสุดขาวอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
32 คนแล้วนะเฮีย สุดเนี่ยไปนี่มาเดียไปอู่
เขาไปรออยู่ที่ร้านอ่ะ
ไปอู่เล่นๆเลยเฮีย
ครับรบกวนเอา
เฮ้ยมากาลาดเก้าก่อนเห็นโมนาอยู่
นี้กลับโรงพยาบาลหน่อยครับ
อ่า